งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา 2566 นางสุมาลี คำโทน ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ นางสุมาลี คำโทน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วัดผลประเมินผล มหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเข้ารับราชการครูในวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2535 ณ วิทยาลัยเทคนิคเลย ต่อมาปฏิบัติหน้าที่ ณ วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี ในวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2541 และปฏิบัติหน้าที่ ณ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ในวันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2556 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติงานราชการทั้งสิ้น 31 ปี
สวัสดีค่ะดิฉันนางสุมาลีคำโทนครูประจำกลุ่มวิชาคณิตศาสตร์แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์นะคะได้เกษียณปีนี้ที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีนะคะชีวิตในการทำงานแนวคิดและคติที่ปฏิบัติงานในระยะเวลา 30 กว่าปี ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่เป็นครูและแนวคิดการปฏิบัติงานที่ส่งผลให้อยู่ถึงวันเกษียณ อันดับแรกเลยการทำงานต่างๆนี้ จะกำหนดเป้าหมายและวางแผนเตรียมพร้อมในการครองตนนะคะ โดยใช้หลักของพุทธศาสนาเรื่องความไม่ประมาทในการครองชีวิตตนเองทุกช่วงวัยในของการปฏิบัติงานและก็ครองตน ถึงแม้ว่าในชีวิตเราคนเรานั้นจะประสบปัญหาต่างๆมากมาย ตัวฉันจะคิดว่าปัญหาต่างๆนั้นเป็นตัวเสริมเพิ่มให้เราแข็งแกร่ง มีวุฒิภาวะ มีความพร้อมที่จะเดินต่อไปด้วยความมั่นคงนะคะ นี่คือชีวิตที่ทำงานมาแล้วก็การทำงานต่างๆนั้น โดยฉันจะพยายามทำงานทุกสิ่งนี้ให้เป็นปัจจุบันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความกังวลในชีวิตของตนเองทุกๆวัน และจะพยายามทำทุกวันนั้นให้ดีที่สุดในการที่มาอยู่เทคนิคสระบุรีเป็นระยะเวลา 9 ปี สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือบุคลากรทุกๆท่านทางการศึกษา ครั้งหนึ่งที่ตัวฉันได้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้างานประกันคุณภาพและหัวหน้าแผนกวิชาสัมมาสัมพันธ์ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านและคุณครูทุกท่านและน้องๆเจ้าหน้าที่ที่ดิฉันไปขอความช่วยเหลือ จะได้รับความช่วยเหลือแนะนำทุกๆเรื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันประทับใจเป็นอย่างมาก และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ตั้งใจทำงานในสายอาชีพนี้ เพราะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลลูกศิษย์หลายๆด้าน ทั้งที่เขามีปัญหาทางด้านครอบครัว และปัญหาทางด้านการเรียน แม้กระทั่งปัญหาทุนทรัพย์ ดิฉันก็พอคอยได้แบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้บ้าง และส่งเสริมให้ลูกศิษย์นั้นได้จบได้มีงานทำ ซึ่งเขากลับมาหาแล้วมาบอกว่าอาจารย์ได้ชี้นำได้นำหลักในชีวิตเอาไปใช้แล้วเขาเกิดความจำได้และเอาไปใช้แล้วเกิดผลดี สิ่งนี้ทำให้ดิฉันมีความสุขและปลื้มปิติที่โชคดีได้มาเป็นอาชีพครู ท้ายสุดนี้ที่ดิฉันปฏิบัติงานมา 30 กว่าปี ก็มีความภาคภูมิใจในอาชีพครู แล้วก็ใช้หลักของการสอนของพุทธศาสนาว่าอย่าประมาท สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยปกป้องดลบันดาลรักษาบุคลากรวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีทุกคน ทั้งท่านผู้บริหารคณะครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านขอให้มีความเจริญร่ำรวยในลาภยศและสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
นางฐานุตา จันทรเกต ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นางฐานุตา จันทรเกต จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์ ระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี บรรจุเข้ารับราชการวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2526 ณ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ต่อมาปฏิบัติหน้าที่ครู ณ วิทยาลัยการอาชีพหนองแค วันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2549 และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครู วันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2554 ณ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติงานราชการทั้งสิ้น 40 ปี
สิ่งแรกก็คือการที่เรามีผู้บริหารที่ให้ความรักความอบอุ่น แล้วก็คำแนะนำดีๆกับเรานะคะ สิ่งที่สองก็คือการมีเพื่อนครูนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาในสิ่งที่บางเรื่องบางอย่างเราไม่เข้าใจนะคะ เราก็จะได้รับจากเพื่อนครูเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วสิ่งที่สามก็คือการที่เรามีลูกศิษย์ที่น่ารักนะคะ ว่านอนสอนง่าย บอกอะไรก็เชื่อฟังนะคะ อันนี้คือ3สิ่งที่ประทับใจนะคะ ในการที่ ในช่วงเวลาที่เราเป็นครูอยู่ ก็เรายังมีการติดต่อสื่อสารกันบนโลกโซเชียลนะคะ บางคนก็จบไปแล้วก็ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปทำงานตามความสามารถของตนเองนะคะ เราก็ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่ค่ะ
นายเวชกร วิรัตลาภ ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ นายเวชกร วิรัตลาภ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี บรรจุเข้ารับราชการครู วันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2527 ณ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติงานราชการทั้งสิ้น 39 ปี
ยุคนี้เด็ก เด็กนักเรียนเขา ก็ถือว่าครอบครัวของเขาเป็น คนชั้นกลางแล้วเขาไม่ค่อยลำบากเขาเด็กส่วนใหญ่ก็จะถูก จ้างให้มาเรียนมั้งไปถึงตื่นเช้ามาเขาก็ได้รับเงินเขาก็มาเรียน ความรู้สึกว่าเขา จะ ใช้เงินหาเงินเองอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างมี แต่ก็มีเด็กบางคนที่เขาทำอยู่นะเช่นไปรับจ็อบรับงานตาม พาร์ทไทม์ตามเซเว่นตามโลตัสอะไรเงี้ยนะเขาก็มีแต่ว่าส่วนน้อยแต่ว่าเด็กส่วนใหญ่แล้ว คือพ่อแม่เป็นคนชั้นกลางแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะ active เท่าไหร่นะครับซึ่งต่างจากสมัยก่อนซึ่งอยากมีความก้าวหน้านะครับเห็นคนอื่นมีงานมีการทำก็ อยากดิ้นรนนะเนาะ ก็อยากให้ครูรุ่นใหม่ต้องอดทนให้มากหน่อย นะครับเพราะว่า เด็กเขาจะดื้อกว่าเมื่อก่อนนะความทะเยอทะยานอะไรอาจจะลดลง แต่ต้องใช้อายุหรือต้องใช้เวลามากกว่านี้ ถึงจะมีความคิด ได้นะครับ ก็อยากให้ครูรุ่นใหม่อดทนมากมากกว่านี้นะครับ ครับ ก็ ยึดถือคำว่า ทำงานเพื่องานมา ตลอดนะ แต่ว่า ไม่ได้ว่าทำงานเพื่อผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆ การทำงานก็คือ ต้องให้ผลงานออกมามีคุณภาพที่ดีที่สุดที่เราพอใจ นั่นก็คือความเขาเรียกความมุ่งมั่น คือถ้าได้ลงมือทำงานแล้วก็จะยึดว่างานต้องสำเร็จ แล้วก็มีคุณภาพ เป็นที่พอใจของเรา เราไม่ได้สนใจว่าคนอื่น พอใจไหมแต่ว่าเราต้องพอใจก่อนอะไร ฉะนั้นงานทุกอย่างต้องเกินมาตรฐานเราอะไร
นายเทพพิทูล สอนปัญญา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน นายเทพพิทูล สอนปัญญา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวะอุตสาหกรรมเครื่องมือกล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลขอนแก่น บรรจุเข้ารับราชการครู ในวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2534 ณ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติงานราชการทั้งหมดทั้งสิ้น 32 ปี
คำแนะนำสำหรับครูรุ่นใหม่นะครับครูรุ่นใหม่นะครับในฐานะที่ผมเป็นครูสอนปี4และปี4นะครับครูรุ่นใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมอยากให้อาจารย์นะครับ สอนให้นักศึกษาได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เพราะว่าด้านนี้นะครับเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะครับส่วนมากในการเรียนนะครับ ถ้าอาจารย์จะค้นในหนังสือมันไม่เพียงพอเพราะอาจารย์ต้องหาประสบการณ์ด้านนอกด้วยคือมีการอบรมแล้วก็มีการไปแข่งทักษะให้จะเพิ่มพูนความรู้ ให้ตัวครูและก็นักศึกษาด้วยครับ
น
คือผมเป็นครูมา 32 ปีนะครับ แล้วก็ได้ผ่านงานการสอนเกี่ยวกับวิชา CNC นะครับ มา 20 ปี แล้วก็สิ่งที่ภาคภูมิใจคือผมได้เป็นนะครับวิทยากรอบรมให้กับคณะครูแผนกช่างกลโรงงานนะจำนวนครู 13 ท่านนะครับ ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 เมษายน 2566 นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต